อ่า จริงๆแล้วอ่ะไม่อยากเรียกว่าแบบว่าเซนส์เนาะแต่มันเหมือนการสัมผัสได้เล็กๆน้อยๆอะค่ะไม่ได้มาให้เห็นไม่ได้มาให้เห็นเป็นตัวไม่ได้บอกว่ามาประชิดหน้ามาอะไรแต่เหมือนกับได้กลิ่น เป็นเงาเป็นความรู้สึก แต่ถ้าเราเข้าไปที่ไหนแล้วเราเดินไปแล้วใจเต้นตึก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 รู้สึกร้อนทั้งที่เขาเปิดแอร์รู้สึกอึดอัดที่นั่นคือมี แล้วก็เคยเจอจริงๆด้วยสัมผัสแรกไม่เคยโกหกเราเลยค่ะ ตอนพ่อตอนพ่อพ่อเสียไปแล้วนะคะพ่อเสียไปประมาณสิบกว่าปีแล้วแล้วก็ ตอนที่พ่อเข้าโรงพยาบาลนะคะอยู่ห้องอายุรกรรมผู้ชายใช่ไหมคะ อ่ามันจะเป็นห้องรวมทุกเตียงมันก็มีคนตายอยู่แล้วค่ะโรงพยาบาลแล้วกลางคืนพ่อจะแบบตีหนึ่งตีสองอะไรอย่างเงี้ย พ่อจะมองมองมองแล้วก็กลัวแล้วก็จับมือแบบจิกจิกเราอย่างเงี้ยจิกจิกซึ่งเราก็แบบพ่อเป็นอะไรพ่อเจ็บเหรอให้เรียกพยาบาลไหมพ่ออื้ออือแล้วสายตาคือมองแบบ ความรู้สึกเราคือมีคนมาอยู่ที่เตียงพ่อ เราก็เลยแบบ เอาไม่เป็นไรพ่อไม่เป็นไรหนูอยู่ตรงนี้หนูอยู่ตรงนี้นะอะไรเงี้ยพอตอนเช้าเราก็คุยกับแม่แม่บอกว่าพ่อคงอยู่ไม่นานแล้ว น่าจะมาให้เห็นจะมารับ แล้วก็บอกย่าย่าบอกว่า ลองดูไหมซื้อเตียง เหมือนเวลาเราไปนอนโรงแรมเหมือนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าเตียงนี้เป็นของเรา ให้พวกเนี้ยไม่ต้องเข้ามา ก็ซื้อเตียงให้พ่อแล้วก็เอาผ้ายานสอดใต้เตียงถ้าพ่อจะไปจริงๆเนี่ยเราเราก็พูดนะคะตอนที่เอาผ้ายานใส่แล้วก็เอาเงินไปหยอดตามสี่สี่สี่มุมใช่ไหมคะตรงเตียงถ้าพ่อจะไปจริงๆให้พ่อไปเพราะหมดบุญให้ไปเพราะสงบไม่ใช่ไปเพราะว่าหวาดหวั่นวิตกกังวลกลัวหรือใครมารับก่อนเวลาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พ่อก็อยู่ได้มาอีกสองเดือน ค่ะพี่ชื่อพี่เซียนนะคะอายุสี่สิบสามปีแล้วค่ะก็ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะขายแป้งน้ำสมุนไพรค่ะพี่เป็นคนที่แบบว่าสวดมนต์ทำอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นเลยแล้วตอนนั้นอายุยี่สิบห้าปีเรียกว่าเป็นชาวพุทธแค่ในนามแค่ในทะเบียนบ้านนะคะแล้วอยู่ดีๆอะค่ะมีคนที่ไม่รู้จักบางคนก็คือรู้จักเคยเจอไม่เคยคุยอะไรอย่างเงี้ย ป้ายรถเมล์ร้านอาหารอยู่ดีมาทักพี่ เดินมาจ้องหน้าแล้วก็ทักพี่ว่ามีบางอย่างจะมาอยู่ด้วยนะไปทำให้ถูกต้องทักอย่างเงี้ยค่ะห้าคน แล้วก็ผ่านมาไม่ถึงสองอาทิตย์พี่ไส้ติ่งแตก ซึ่งปกติไส้ติ่งแตกอ่ะคือปวดไส้ติ่งก็คือต้องรีบไปผ่าใช่ไหมคะแต่พี่คือแตกแล้วตอนที่ไปหาหมออะค่ะหมอยังบอกเลยว่าถ้าคือทำไมฮึดเก่งขนาดนี้ขนาดว่า แตกคามือหมอหมอยังช่วยไม่ทันเลยค่ะเพราะมันติดเชื้อในกระแสเลือดอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอก่อนที่จะไส้ติ่งแตกอะค่ะมีพี่ใต้ตึกคนนึงเคยเดินสวนกันแต่ไม่เคยคุยคนที่หกเขาทักว่ามีบางอย่างจะมาอยู่ด้วยเป็นสิ่งที่ดีแต่มีบางอย่างมากันไว้ ก็เลยคำว่าบางอย่างมากันไว้คืออะไรตอนนั้นก็คือพี่หนูไม่ไหวหนูปวดท้องหนูไม่อะไรเขาบอกไปหาหมอซะ เขาเอาเราถึงตายนะ นั่นเลยค่ะถึงได้แบบว่านั่งแท็กซี่มาหาหมอพอหายใช่ไหมคะรักษาตัวอยู่ก็ประมาณครึ่งอาทิตย์อ่าครึ่งเดือนสองอาทิตย์นะคะ ก็มีคนที่เจ็ด ทักบอกว่าไปทำให้ถูกต้องสรุปคือโดนเจ็ดคนก็นี่ก็คือเชื่อแล้วเพราะว่าเราเราไม่มีความรู้ด้านนี้แต่คนอยู่ดีๆคนเจ็ดคนทักพร้อมกันมันต้องไม่ใช่เรื่องธรรมดาไม่ใช่เรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สรุปก็พี่คนที่ทักคนที่หกอะค่ะเขาเป็นหมอดูแล้วก็ทำร่างทรงด้วยอยู่ที่คอนโด ก็ไปหาร่างมาได้ซึ่งร่างเนี้ยสรุปตอนที่แบบว่าไปได้มาค่ะคนที่เขาให้มาเขาบอกว่าเป็นร่างที่มาจากเนปาลแล้วหมอก็บอกว่าน้องกุมารก็คือมาจากเนปาลเป็นเด็กอินเดียไม่ใช่คนไทย นั่นเลยค่ะแล้วก็ทำพิธีเบิกเนตรแล้วเขามาอยู่กับเราก็ตั้งชื่อให้ว่าน้องคีตะ อ่าเราสัมผัสได้ว่าเขาอยู่กับเราอย่างเช่นเรานั่งรถอย่างเงี้ยเราขับรถเราจะเลยใช่ไหมคะมันจะมีแบบจึ้ง แล้วก็แบบเหมือนจะเลยแล้วก็เราก็ดูจีแบบเออต้องเลี้ยวต้องเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยหรือบางครั้งหลับนั่งแท็กซี่อย่างเวลาอะไรเงี้ยหลับแล้วก็แบบ มันจะเหมือนกับหลับแบบหมดสติอยู่ดีก็ เอ๊ะเหมือนมีคนมากระชากมาปลุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีเหตุการณ์ที่เพื่อนเพื่อนอ่ะคือน้องกุมารจะเป็นนิสัยคล้ายๆพี่ก็คือจะขี้เล่นก็จะชอบไปทักเพื่อนแล้วพี่เป็นคนชอบเที่ยวถ้าช่วงไหนที่พี่ทำงานไม่ได้ไปเที่ยวเลยเขาก็จะไปหาเพื่อนพี่แล้วก็ไปเข้าฝันว่าขอแม่ให้หน่อยว่าอยากไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่อย่างของขวัญที่เวลาอ่าจริงๆแล้วเขาจะให้เรื่องโชคลาภเหมือนกันนะคะแต่จะออกแนวเหมือนกับว่า สิ่งที่เราทำอยู่แล้วมันติดขัดเขาก็จะเหมือนกับขอให้ได้พอเพื่อนได้เพื่อนก็จะเอาของขวัญมาให้ เป็นช็อกโกแลตบ้างเป็นชุดทหารบ้างเป็นรถบ้างเคยมีเป็นรถมอไซค์อะค่ะโมเดลแล้วเราก็คือแกะกล่องตั้งบนหิ้งอีกวันหนึ่งตอนเช้าตื่นมารถล้มอยู่หน้าหิ้งแล้วก็ไปดูที่ล้อ <laughs> ที่ล้อมียาไปเที่ยวไหนมาลูกอะไรประมาณนี้ค่ะตอนพ่อตอนพ่อพ่อเสียไปแล้วนะคะพ่อเสียไปประมาณสิบกว่าปีแล้วแล้วก็ ตอนที่พ่อเข้าโรงพยาบาลนะคะอยู่ห้องอายุรกรรมผู้ชายใช่ไหมคะ อ่ามันจะเป็นห้องรวมทุกเตียงมันก็มีคนตายอยู่แล้วค่ะโรงพยาบาล พ่อจะ ก่อนที่พ่อจะเสียค่ะตอนนั้นก็คือลงไปเฝ้าอยู่หนึ่งอาทิตย์แล้วกลางคืนพ่อจะแบบตีหนึ่งตีสองอะไรอย่างเงี้ย พ่อจะมองมองมองแล้วก็กลัวแล้วก็จับมือแบบจิกจิกเราอย่างเงี้ยจิกจิกซึ่งเราก็แบบพ่อเป็นอะไรพ่อเจ็บเหรอให้เรียกพยาบาลไหมพ่ออื้ออือแล้วสายตาคือมองแบบ ความรู้สึกเราคือมีคนมาอยู่ที่เตียงพ่อ เราก็เลยแบบ เอาไม่เป็นไรพ่อไม่เป็นไรหนูอยู่ตรงนี้หนูอยู่ตรงนี้นะอะไรเงี้ยพอตอนเช้าเราก็คุยกับแม่แม่บอกว่าพ่อคงอยู่ไม่นานแล้ว น่าจะมาให้เห็นจะมารับอะไรอย่างนี้แล้วก็บอกย่าย่าบอกว่า ลองดูไหมซื้อเตียง เหมือนเวลาเราไปนอนโรงแรมเหมือนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าเตียงนี้เป็นของเรา ให้พวกเนี้ยไม่ต้องเข้ามา ก็ซื้อเตียงให้พ่อแล้วก็เอาผ้ายานสอดใต้เตียงพ่อถ้าพ่อจะไปจริงๆเนี่ยเราก็เราก็พูดนะคะตอนที่เอาผ้ายานใส่แล้วก็เอาเงินไปหยอดตามสี่สี่สี่มุมใช่ไหมคะตรงเตียงถ้าพ่อจะไปจริงๆให้พ่อไปเพราะหมดบุญให้ไปเพราะสงบไม่ใช่ไปเพราะว่าหวาดหวั่นวิตกกังวลกลัวหรือใครมารับก่อนเวลาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พ่อก็อยู่ได้มาอีกสองเดือน ซึ่งแม่บอกว่าพ่อเป็นอย่างเงี้ยตลอดเลยพอมีเตียงข้างๆเสียค่ะแล้วพ่อจะเห็นแล้วพ่อก็จะกลัว อืมซึ่งตอนนั้นหมอบอกเลยว่าอยู่กับพ่อหมายถึงว่าไปเฝ้าพ่ออยู่กับพ่อเท่าที่พ่อมีเวลาให้อะไรเงี้ยตอนนั้นก็ลงไปอาทิตย์หนึ่งแล้วพอกลับมา ก็อยู่ได้อีกสองเดือนพ่อก็ไปตอนไป แม่โทรมาตอนบ่ายสามแม่บอกว่าตอนเที่ยงแม่ยังคุยกับพ่ออยู่ แล้วพ่อก็คือหลับไปเลย คือตอนหลับแม่คิดว่าพ่อหลับแต่พยาบาลอะเข้ามาตรวจดูน้ำเกลืออะไรอย่างเงี้ยแล้วพยาบาลบอกว่าเนี่ยคือพ่อไม่อยู่แล้วนะแม่ก็งงคือแม่ก็นั่งอยู่ตลอดเวลาคือแค่สองชั่วโมงพ่อไปตอนไหน คือหลับไปเลยค่ะเหมือนแบบว่าชีพจรหายไปเลยอะ ไม่เป็นอะไรเลยแล้วเสียตอนกลางวันด้วยค่ะตอนบ่ายสอง เคยไป เคยไปที่หนองหนอง อ่าแม่น้ำแม่โขงใช่ไหมคะ ใช่ไปแล้วก็กลับมาฝัน ฝันว่า อ่าเป็นพญานาคอะค่ะเล่นน้ำแล้วอยู่ดีก็คือหันมามองเราพญานาคสองตน เล่นน้ำอยู่แล้วหันมามองเราแล้วเหมือนกับเราก็ยืนมองแม่น้ำอะไรเงี้ย แล้วเขาก็หันมามองเรา แล้วเขาก็บอกว่ารักษาตัวให้ดีนะไม่ตายหรอก <laughs> คืออะไรพญานาคบอกรักษาตัวให้ดีนะไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยก็กลับมากรุงเทพก็ปกติไม่มีอะไรก็ตรวจร่างกายประจำปี ตรวจร่างกายประจำปีคือเจอเนื้องอกในมดลูกขนาดสิบสี่เซนเท่ากับเด็กขนาดเจ็ดเดือนอยู่ในท้องโดยที่เราไม่เคยมีอาการไม่เคยอะไรเลย ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบตรวจร่างกายประจำประจำปีทุกปีนะคะคือแบบถ้ามีอาการถึงจะไปตรวจหรืออะไรการหาหมอเป็นอะไรที่แบบไม่อย่างนั้นคงไม่ปล่อยให้ไส้ติ่งแตกอะ <laughs> คือแบบไม่ชอบการหาหมออะไรอย่างเงี้ยแต่ความรู้สึกอยู่ดีๆคือแบบถ้าไม่ไปอะเราอาจจะมีเหตุอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยเนี่ยก็เหมือนกันนะเคยเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนก็บอกนั่นแหละเขามาเตือนไงแกก็เลยได้มาหาหมอแบบแล้วมันอยู่ในท้องได้ยังไงเท่ากับเด็กเจ็ดเดือนโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยอะค่ะ เออแล้วก็ตอนนี้ก็ตัดมดลูกไปแล้วค่ะเพราะหมอว่าไว้ไม่ได้ค่ะถ้าไว้อะมันก็จะเป็นอีกแล้วก็มันก็พร้อมจะเป็นเสมอเป็นตรงไหนก็ได้เพราะว่าถ้าร่างกายตรงไหนที่มันมีโพรงอะค่ะเนื้องอกคือเซลล์ที่ ผิดปกติอะมันสามารถขึ้นได้หมดเลยแต่หลังจากผ่าตัดไปก็คือไม่ขึ้นอีกเลย ใช่ค่ะ เหมือนเขามาเตือนหรือเปล่าว่าให้ไปตรวจร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าถ้าถามว่ามูอ่ะทุกคนอ่ะ แรกๆก็อาจจะแบบไม่เชื่อ เพื่อนพาไปไปกับเพื่อนอะไรเงี้ย คุณอาจจะมูแค่ครั้งเดียวสองครั้งยังไม่เห็นผลแต่ถ้าคุณมูแล้วสักครั้งหนึ่งอ่ะคุณอย่าเพิ่งท้อนะคะสายมูอยากให้บอกว่าอย่าเพิ่งท้อถ้าเทพสื่อตรงกับเราเราตรงกับท่านเบิกดวงแล้วเปิดนะคะ ไม่ว่าเป็นที่ใดที่หนึ่ง คุณได้แล้วคุณจะเชื่อแล้วคุณจะศรัทธาหลังจากนั้นคุณจะออกจากวงการสายมูไม่ได้เลยอย่างนี้นะคะก็คือก็มูไปทั่วเหมือนกันค่ะอย่างไอ้ไข่เพราะว่าพี่เป็นคนใต้นะคะพี่เป็นคนนครอย่างไอ้ไข่พี่ก็มูเพราะว่าพี่ค้าขายมันมีอยู่ล็อตหนึ่งที่ลูกค้า ไม่จ่ายตังค์เด็กเช็คเด้งเช็คเด้งค่ะแล้วมันเป็นล็อตเยอะหลักแสนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันหมายถึงว่าเงินที่เรามาหมุนเวียนในธุรกิจนะคะพี่ก็ไหว้ศาลหลักเมืองก็แล้วไหว้อะไรก็แล้วแล้วเขาบอกว่าลองไอ้ไข่ไหมเพราะว่าไอ้ไข่เป็นลูกศิษย์ของทหารเขาจะไม่ชอบเรื่องอะไรตบัดสัตว์ที่ไม่ซื่อตรงอะไรอย่างเงี้ยก็บินไปเลยค่ะขอกลับมาเจ็ดวันค่ะได้ แล้วก็อย่างขออ่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คือเราทำธุรกิจลูกค้าอ่ามันก็มีคู่แข่งใช่ไหมคะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เดือนเมษาสินค้าพี่จะขายดีมากเพราะว่าเป็นสมุนไพรแป้งเย็นแต่ปีนั้นต้นต้นเดือนมีนาออเดอร์ต้องเข้าแล้วเพื่อจะทำล็อตทันใช่ไหมคะ ของพี่คือออเดอร์เงียบมากยอดลดลดลงกว่าครึ่งซึ่งถ้าเป็นอย่างเงี้ยของที่เตรียมไว้อะสต็อกอะเสียหายแน่ๆ พี่ก็เลย ไปมูที่วัดกัลยา ที่อยู่ตรง ถนนอรุณอมรินทร์นะคะริมวัดริมแม่น้ำเลยอะค่ะที่นี่มีเทพจีนด้วยแต่หลวงพ่อโตองค์ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยพี่เป็นคนชอบวัดริมแม่น้ำพี่รู้สึกว่าที่ไหนไปแล้วร่มเย็นอะตัวเราก็คือร่มเย็นด้วยจิตใจร่มเย็นก็เลยพยายามเน้นวัดริมแม่น้ำอย่างวัดหลวงพ่ออะไรอย่างเงี้ยก็ไปแต่ณตอนนั้นคืออะ วัดกัลยาก่อนละกันก็ไปขอว่าไม่ได้ขออะไรมากขอแค่ออเดอร์เข้าให้ พอกับค่าวัตถุดิบสต็อกที่เราแบบว่าสต็อกมาไม่อย่างนั้นค้างคือพี่เป็นหนี้พี่เองก็ใช้ระบบหมุนเวียนเหมือนกัน ก็สรุปล็อตนั้นคือต้องสั่งวัตถุดิบเพิ่ม ต้นเดือนมันจะต้องมายอดออเดอร์ต้องเข้าเพื่อปลายเดือนผลิตแล้วก็ต้นเดือนเมษาใช่ไหมคะต้นเดือนมีนายอดออเดอร์ต้องเข้าผลิตแล้วก็เมษาขายกลางเดือนหลังจากนั้นก็ปกติปรากฏว่าสั่งสองรอบค่ะ วัดกัลยาแนะนำเลยนะคะ อ่า จริงๆแล้วอ่ะไม่อยากเรียกว่าแบบว่าเซนส์เนาะแต่มันเหมือนการสัมผัสได้เล็กน้อยอะค่ะไม่ได้มาให้เห็นไม่ได้มาให้เห็นเป็นตัวไม่ได้บอกว่ามาประชิดหน้ามาอะไรแต่เหมือนกับได้กลิ่น เป็นเงาเป็นความรู้สึกอย่างเช่นเข้าไปที่ที่ที่ใดที่หนึ่งเป็นบ้านเป็นโรงแรมเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะถ้าอากาศข้างนอกร้อนมากแล้วเราก็คือเดินเข้าไปเรารู้สึกว่า มันร่มรื่นมันเย็นแสดงว่าที่นี่ไม่มีเทพก็คือเจ้าที่ดีคนดูแลที่นี่ก็คือดีจะไม่มีสิ่งชั่วร้ายแต่ถ้าเราเข้าไปที่ไหนแล้วเราเดินไปแล้วใจเต้นตึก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 รู้สึกร้อนทั้งที่เขาเปิดแอร์รู้สึกอึดอัดที่นั่นคือมี แล้วก็เคยเจอจริงๆด้วยสัมผัสแรกไม่เคยโกหกเราเลยค่ะเคยไปโรงแรมที่เพชรบุรีแล้วเราไม่ทราบตอนเข้าพักไม่ทราบเลยแค่เดินเข้าไปรู้สึกว่าเป็นโรงแรมเก่าดูกลิ่นอับดูแบบไม่น่าอยู่ไม่อะไรแต่แบบเออคงเป็นความรู้สึกว่ามันไม่คุ้นชินอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปกับเพื่อนสามคนแล้วนอนกลางคืน เพื่อนโดนหมดเลยค่ะ คือเพื่อนโดนกระชากลงมาจากเตียงเลยแล้วก็อีกคนนึงอะค่ะเกร็งเกร็งตาเหลือกน้ำตาไหลแล้วกัดฟันแบบอยากพูดแต่พูดไม่ได้เลยแล้วก็ปลุกปลุกเขย่าเขย่าเขย่าจนสุดท้ายคือหลุดแล้วเขาก็กรี๊ดแล้วก็วิ่งลงกันไป ตรงล็อบบี้เขาก็อ่าตรง front นะคะ front ก็บอกว่าเปลี่ยนห้องไหมเราก็คือแบบมันไม่ใช่อ่ะมันคือที่เดิมมันแค่เปลี่ยนห้องอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยู่กันตรงล็อบบี้จนเช้าแล้วตอนเช้าระหว่างรอรถมารับก็ไปกินกาแฟอะไรเงี้ยแล้วสภาพแม่ค้าคงดูออกอะค่ะตรงนั้นคิดว่าเขาก็คงเจอลูกค้าแบบเนี้ยเขาก็เลยบอกเจอใช่ไหมเขาก็เลยบอกว่าที่เนี้ยจริงๆอะเป็นกูโบเก่า แล้วเขามาทำเป็นโรงแรม ซึ่งของอิสลามก็รู้ๆกันอยู่ว่าค่อนข้างจะแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ว่านะจริงๆแล้วอะการขออะเหมือนอย่างที่บอกตอนแรกว่าเราไม่รู้ว่าเราถูกกับเทพองค์ไหนเทพองค์ไหนที่ท่านแบบว่าอยากให้กับเราอะไรอย่างเงี้ย เราขอด้วยจิตศรัทธาขอด้วยความมุ่งมั่นบางครั้งอะต่อให้เราไม่ใช่สายตรงกับท่านนะคะแต่ถ้าท่านเมตตาที่ไหนก็ได้หมดพี่ขอเลยว่า ถ้าเป็นบุญของลูกถ้าบุญสัมพันธ์กันจงดลบันดาลให้ลูกสิ่งที่ลูกติดขัดสิ่งที่ลูกอยากได้ขอให้ท่านจงเมตตาให้บังเกิดกับลูก แค่นี้เลยค่ะ ท่านจะต้องรับรู้ พี่เคยไปคำชะโนดค่ะแล้วเขาบอกว่าทุกคนที่ไปต้องเรื่องหวยสำหรับสำหรับที่นี่คือเรื่องหวยแล้วพี่อ่ะเป็นคนที่แบบเล่นเล่นหวยไม่เป็นพี่ซื้อแต่ลอตเตอรี่แล้วดวงอ่ะจะอยู่ที่ทางไกลอย่างพี่ไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยอยู่ดีๆก็คือมีคนบอกว่าซื้อติดไปเถอะยังไงก็ได้ พี่ก็เลยอ่ะวิธีของพี่ง่ายๆเลยนะการซื้อคือแบบพี่ดูนาฬิกาเข็มสั้นเข็มยาวแค่นี้เลขสองตัวอะไรเงี้ยไม่ได้หวังอะไรมากก็ไปซื้อลอตเตอรี่มาพี่ถูกลอตเตอรี่ครั้งแรกหลังจากที่กลับจากวัดคำชะโนดนะคะถูกเลขสามตัว มันไม่มีเทคนิคเลยค่ะคือตอนขอคือตั้งใจมุ่งมั่นแล้วก็หวังว่าถ้าเรากำลังลำบากขอให้ท่านเมตตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่าพี่เป็นคนนับถือท้าวเวสนะคะท้าวเวสจริงๆก็คือได้มาจากตอนที่รับน้องคีตะมาค่ะตอนที่มีคนทักว่ามีสิ่งดีๆจะมาอยู่กับเราแต่มีอีกอย่างหนึ่งที่ปิดกั้นไม่ให้ไม่ให้มาอยู่อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็หมอแนะนำให้อ่าหมอดูนะคะแนะนำให้บูชาท้าวเวสด้วยก็เลยมีท้าวเวสองค์เล็กๆเนี่ยค่ะ นี่พกไว้ในกระเป๋าตลอดเวลานะคะเวลาจะไปทุกครั้งก็คือจะไหว้เจ้าที่เจ้าทางแล้วก็บอกเลยแบบว่ามาที่นี่มาดีนะไม่ได้มาร้ายแค่มาพักอาศัยถ้ามีอะไรก็คือมาสื่อให้มาสัมผัสได้มาเข้าฝันอย่ามาทำร้ายกันเพราะเรามาก็ไปไม่ได้มีเจตนาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สวดมนต์นะโมตัสสะแล้วก็ท้าวเวสปกติ คือบูชาติดท่านมาตลอด คือถ้าคนที่บูชาท้าวเวสจะทราบว่าเกี่ยวกับสามโลก ท่านจะค่อนข้างแบบโลกแห่งวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ได้มาจากวัดปราสาท วัดปราสาทนนทบุรี ถ้าใครรู้จักวัดปราสาทนะคะ เป็นวัดที่มีโบสถ์มหาอุดอายุ สี่ร้อย ปี มีเพียงสามแห่งในกรุงเทพมั้งคะ ถ้าใครที่ทราบก็คือโบสถ์มหาอุดจะเป็นโบสถ์ที่เวลากษัตริย์ออกศึกออกทำสงครามอะค่ะจะมาสวดมนต์ เพราะว่ามีความเชื่อว่าจะไม่มีใครมาตีเมืองเราได้ ถ้าเราไปทำศึกสงครามก็คือชัยชนะกลับมาทุกครั้งอะค่ะ ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนที่สายมูแล้วก็อาชีพค้าขายที่ต้องใช้ปากใช้ทักษะวาจาในการติดต่อลูกค้านะคะ พี่ทำอาชีพค้าขายใช่ไหมคะ การที่เราไปพบลูกค้าค่ะ เราต้องมีปิยวาจาไปพูดแล้วคือเบิกทางให้เขาเมตตาให้เขาซื้อสินค้าเราใช่ไหมคะในตัวนี้นะคะนวาจาค่ะ ยาสีฟันก็จะมีเกสรบัวหลวง ซึ่งถ้าเป็นคนที่บูชาเทพบูชาพระก็ถือว่าเป็นเครื่องพุทธบูชาวางหน้าหิ้งนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของเกลือฮิมาลายันนะคะ อันนี้ก็ปัดเป่าสิ่งไม่ดี เราจะไม่พูดอะไรที่เป็นอัปมงคลให้ลูกค้าระคายเคืองนะคะ เรียกว่าเป็นการคลีนปากคลีนใจคลีนร่างกายให้บริสุทธิ์เพื่อที่จะไปพบลูกค้าให้เขาซื้อของเราให้เขารู้สึกว่าเห็นเราแล้วเมตตาออเดอร์มาเยอะๆค่ะ สิ่งที่พี่มาเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือเป็นประสบการณ์ตรง เป็นความเชื่อความศรัทธาที่พี่ผ่านมาแล้วทุกอย่างนะคะ พี่เจอด้วยตัวเอง แม้กระทั่ง ชีวิตที่เกือบเอาไม่รอดหลายๆครั้ง โรคภัยไข้เจ็บ สิ่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ พี่คิดว่า ทำเองได้เอง ใครอยากได้แบบไหนก็มุ่งมั่นศรัทธาไปแบบนั้นนะคะ จิตที่เกิดณตอนนั้นเป็นพลังที่เราต้องทำเองค่ะ ลองเปิดใจดูนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จเหมือนพี่ค่ะ